สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเนาะ การหาผลคูณและผลหารของจำนวนที่อยู่ในรูปกรณฑ์ใช่ไหมคะ จากคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้อะไรลูก หาคำตอบไปแล้วนะคะ ว่าการคูณแล้วก็การหารใช่ไหม หายังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนอีกเหมือนเดิมนะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเนาะ เขาบอกว่า ผลคูณของจำนวนอตรรกยะ 2 จำนวนที่อยู่ในรูปการคูณของ p บวก q square root a คูณอยู่กับ p ลบ q square root a จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งเรียก p บวก q square root a ว่าเป็นสังยุคหรือ conjugate นะคะ ของ p ลบ q square root a และจะได้ p ลบ q square root a เป็นสังยุคของ p บวก q square root a ด้วยนะคะ ก็คือ p ลบ q square root a และ p บวก q square root a นะคะ เป็นสังยุคซึ่งกันและกันนะคะ นักเรียนสังเกตดูไหมว่าตรงไหนที่เปลี่ยนไป สังเกตเห็นไหมคะว่าจากที่เราหาผลคูณออกมาเนี่ย ตรงไหนที่เปลี่ยนแปลง ก็คือเครื่องหมายใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะที่เปลี่ยนไปจากเครื่องหมายบวก ต้องการหาสังยุคก็คือเป็นเครื่องหมายที่อยู่ในตรงกันข้ามนะคะ เป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเนาะก็คือสังยุคนะคะ สมมุติครูจะยกตัวอย่างเช่น3บวก2 square root 6นักเรียนว่าสังยุคของ3บวก2 square root 6คืออะไรคะ ก็คือ3ลบ2 square root 6นะคะ เนาะ แล้วก็เราก็จะได้ว่า3บวก2 square root 6และ3ลบ2 square root 6เนี่ย มันเป็นสังยุคซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็น7บวก3 square root 5ล่ะ สังยุคคืออะไร สังยุคของมันคืออะไรคะ ก็คือ7ลบ3 square root 5นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ว่า7บวก3 square root 5และ7ลบ3 square root 5เป็นสังยุคซึ่งกันและกัน ถูกต้องไหมคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็น 3ลบ4 square root 2สังยุคของเขาคืออะไรคะ สังยุคของ สังยุคก็คือ3บวก4 square root 2ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นสังยุคเนาะ ซึ่งสังยุคเมื่อ สังยุคซึ่งกันและกันคูณกันอยู่เนี่ย มันจะมีสูตรในการหา นะคะ จะมีสูตรในการหา ก็คือ เมื่อ p บวก q square root a ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับ p ลบ q square root a ตรงนี้เราก็สามารถหาคำตอบได้เลย โดยการใช้สูตร ผลต่าง กำลังสอง จำได้หรือเปล่า ผลต่างกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ นะคะ จำได้ไหม ก็จะได้ p ยกกำลังสอง ลบ q square root a ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าเขียนแบบนี้นักเรียนจะงง ถ้าครูเขียนเป็นแบบนี้ล่ะ a บวก b นะคะ คูณอยู่กับ a ลบ b a บวก b คูณอยู่กับ a ลบ b ก็จะได้ สูตร ก็จะตามสูตรนะคะ a กำลังสองลบ b กำลังสอง นะคะ สูตร ผลต่างกำลังสอง เนาะ หรือ ถ้านักเรียนจะ จำสูตรในการจำนะคะ ตรงนี้ก็คือ หน้า A คือหน้า นะคะ A คือหน้า B คือหลัง ก็จะได้หน้า บวก หลัง คูณกับหน้าลบ หลัง ก็จะได้เท่ากับ หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง นะคะ ตรงนี้เป็นสูตรเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ต่อไปเราจะทำให้จำนวนที่อยู่ในรูปกลเนี่ย ให้มัน อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ สมมติ นักเรียนก็เปิดหนังสือไป ครูจะยกตัวอย่างตามในหนังสือเนาะ ให้นักเรียนดูไปประกอบเลยนะคะ ในกิจกรรมลองทำดูในหน้าที่ 18 เขาบอกว่า จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และตัวส่วนไม่ติดกลนนะคะ กิจกรรมลองทำดูเนาะ เรียนจดลงไปด้วยนะคะ จดลงในสมุดนะคะ ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ให้ อยู่ ในรูปอย่างง่ายเนาะ และตัวส่วนอะไรลูก และตัวส่วนไม่ติดกลนักเรียนเอาหนังสือมาเปิดประกอบได้เลยนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า 12 ส่วนด้วย square root 3ใช่ไหมคะ 12 ส่วนด้วย square root 3เราต้องการให้ตัวส่วนไม่ติด square root นะคะ เราก็ต้อง คูณ square root 3ทั้งเศษและ ส่วนนะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ เท่ากับ 12 ส่วน square root 3คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เวลาคูณ square root 3ส่วน square root 3นะคะ แล้วก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เนาะ12คูณ square root 3ก็ได้12 square root 3นะคะ ตัวส่วน square root 3คูณ square root 3นะคะ มันคือ square root 3คูณ square root 3เท่ากับ square root 3เขียนเอามาไว้ในรากเดียวกันยาวๆ3คูณ3ซึ่งตรงนี้เป็นรากที่2ใช่ไหมคะ เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวเนาะ ตามหรือจะตามสมบัติของ อะไรเอ่ยจำนวนที่อยู่ใน รูปจำนวนที่อยู่ใน รูปกลนะคะ มันคือ ตรงนี้ square root a ทั้งหมดยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ a นะคะ ตรงนี้เป็นสมบัติจำให้ได้เนาะ อันนี้ root 3คูณ root 3ก็ได้ 3นะคะ ทีนี้ 3ก็สามารถตัดกับ12ได้หารกันได้เราก็ทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็จะได้3 1 3 3 4 12นะคะ เราก็จะได้คำตอบของเราคือ4 square root 3ส่วนได้1ส่วนเราไม่เขียนเนาะนะคะ ต่อไปไปดูข้อ2กันเลย ข้อ2 ข้อ2เขาบอกว่า 22 ส่วนด้วย 4 บวก square root 5 นะคะ เห็นอะไรหรือเปล่าว่า ตัวส่วนเนี่ย มันติด square root ซึ่งถ้าติด square root แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าตัวส่วนเป็นแบบนี้ มันอยู่ในรูป p บวก q square root a ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง คูณด้วย สังยุคทั้ง เศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 22 สังยุค ส่วน 4 บวก square root 5 สังยุคของ 4 บวก square root 5 คือเท่าไหร่คะ สังยุคคือ 4 บวก square root 5 สังยุคก็คือ 4 ลบ square root 5 นะคะ เราก็คูณ 4 ลบ square root 5 ทั้งเศษและส่วน นะคะ เราก็คูณกระจายเข้าไป 22 คูณ 4 ก็ได้เท่ากับ 88 22 คูณ square root 5 อย่าลืมเครื่องหมายนะ เครื่องหมายตรงนี้นะคะ ก็เป็นลบ นะคะ 22 square root 5 นะคะ ข้างล่างเห็นหรือเปล่า เขาบอกว่าสังยุคซึ่งกันและกันคูณกัน ก็คือตามสูตรเลย หน้ายกกำลังสอง ลบ หลังยกกำลังสองนะคะ หน้าของเราในที่นี้คือ 4 เนาะ 4 ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ 16 ลบ square root 5 ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะได้ เท่ากับ ข้างบน ตัวเศษตรงนี้ ไม่สามารถดำเนินการได้แล้ว เราก็เขียนไว้เลย เขียนเหมือนเดิมนะคะ 88 ลบ 22 square root 5 ข้างล่างลบกันออกมาเหลือเท่าไหร่ 16 ลบ 5 เหลือ 9 นะคะ ต่อเลย เอ้ย 16 ลบ 5 ไม่ใช่ พูดผิดอ่ะเนี่ย 16 ลบ 5 เหลือ 11 ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ครูตาลายนะคะ ลืมพูดผิดไปเลยนะคะต่อไปเห็นไหมนักเรียนเห็นอะไรไหมคะ มันสามารถตัดทอนได้หรือเปล่า ตัดทอนได้เนาะ ตรงนี้นะคะ มันก็คือ 88 ส่วน 11 ถูกต้องไหมคะ ลบอยู่กับ 22 square root 5 ส่วนด้วย 11 นะคะ มันสามารถแยกเศษส่วนเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็คือสามารถตัดทอนกันได้ เราก็เอาตัวเลขมาตัดทอนกันเลยนะคะ 11 1 เป็น 11 11 8 เป็น 88 11 2 เป็น 22 นะคะ ตัวเลขกับตัวเลขเนาะ เราไม่ไปยุ่งกับจำนวนที่อยู่ใน square root นะคะ ตัวเลขด้านหน้า 8 ลบ 2 square root 5 เอา 8 ลบกับ 2 ได้ไหมเอ่ย ลบไม่ได้นะคะ เพราะว่า 2 เนี่ย มันติด square root 5 อยู่ ซึ่ง 8 มันเป็นตัวเลขตัวเดียว มันเป็นเลขโดด มันไม่ได้มี square root เหมือนกันนะคะ ไม่สามารถจับมาลบกันได้เนาะนะคะข้างล่างส่วนเหลือเท่าไหร่ เหลือ 1 ดังนั้นเราก็ตอบเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคำตอบของเราแล้วนะคะ นักเรียนค่อยๆลองดูเนาะ ลองทำนะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกเนาะ เป็นแบบฝึกหัดที่ แบบฝึกทักษะที่ 1.2 แบบฝึกทักษะที่ 1.2 หน้า 22 นะคะ 1.2 หน้า 22 นะคะ ให้ทำข้อ 4 ใหญ่นะคะ ทำข้อ 4 ใหญ่ ข้อ 4 ใหญ่มี 4 ข้อเนาะ ทำทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็ข้อ 7 ใหญ่ ทำข้อย่อยก็คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ดังนั้นคาบนี้ของคนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็คือมีงานนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างที่ครูเขียนนะคะ ตรงนี้ให้จดลงไปในสมุดด้วยนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็มีเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกทักษะ 1.2 หน้า 22 หนูทำข้อ 4 ใหญ่นะคะทำทุกข้อเลยนะ แล้วก็ข้อ 7 ใหญ่ทำข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ดังนั้น การบ้านของหนูเนี่ยรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น 7 ข้อนะคะลองทำดูเนาะจะได้รู้ว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ ลองฝึกฝนนะคะสำหรับคาบนี้ก็